สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ วันนี้นะครับมีงานหลากหลายเลยก่อนที่เราไปรับชมกันต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกทีในเรื่องของช่องทาง ไลน์ แอดตอนนี้นะครับถ้าจะติดต่อกับทางร้านทาง ไลน์ เนี่ยสามารถที่จะติดต่อได้ช่องทาง ไลน์ แอดช่องทางเดียวนะครับ แอดเพิ่มเพื่อนกันมาได้เลย แอดบุญพิทักษ์ แอด บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค สามารถที่จะแอด ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันเลยครับจี้ดอกไม้ทับทิมสยามประดับเพชรนะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดหนึ่งห้า กรัม ประดับด้วยทับทิมสยามประดับเพชร ยี่สิบหนึ่ง เม็ด รวม สามสิบห้า ตังค์ หน้ากว้างจี้ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายเบาๆเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานน่ารักมากๆเลยสำหรับตัวจี้ชิ้นนี้นะครับ ขนาดกำลังดีฮะ แล้วก็ความโดดเด่นนะครับ แล้วก็น่าซื้อของชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่ตัวดอกไม้ เขาจะใช้ทับทิมสยามมาประดับเป็นเกสรแล้วก็เป็นกลีบดอกไม้นะครับ สีของทับทิมจะเป็นสีชมพูแกมม่วง เฉดสีแบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มความประกายกับชิ้นงานนะครับ ด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยครับ สภาพโดยรวมของชิ้นงานนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็สมบูรณ์ไม่บุบบี้ทั้งตัวห่วงแขวนนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยพร้อมใช้งาน ขนาดของเขาก็เป็นขนาดที่กำลังสวยครับ จะหยิบมาใช้งานนะฮะ กับโชเกอร์หรือว่าสร้อยคอเส้นเล็กๆเนี่ยก็ดูดีดูน่ารัก ได้งานทับทิมสยามนะครับ ในราคาเบาๆ งานแบบนี้น่าซื้อน่ามีไว้ใช้ ใส่ยังไงก็ดูหวาน ใส่ยังไงก็ดูเข้ากับทุกๆชุด ซี เอฟ ได้เลยนะครับแหวนไพลินหยดน้ำเรือนเพชรตัวเรือนนะครับ จะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดเก้าเก้า กรัม ประดับด้วยไพลินมาดากัสการ์หยดน้ำประดับเพชร สิบสี่ เม็ด รวม สี่สิบเก้า ตังค์ ขนาดแหวน สี่สิบเจ็ด ราคาขายสุดคุ้มมากๆ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สวยมากๆเลยสำหรับแหวนไพลินวงนี้นะครับ ความสวยงามของแหวนเนี่ยอยู่ที่ตัวไพลินเลย เป็นไพลินมาดากัสการ์เม็ดใหญ่ รูปหยดน้ำ พี่ๆดูเฉดสี ดูประกาย ดูน้ำของเขาสิครับ สวยงามแล้วก็ดูน่ามองในทุกๆมิติเลย ตัวชิ้นงานมาในสภาพดี ก้านแหวนแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ ตัวเรือนโดยรวมเนี่ยคือสวยแล้วก็ใส่ใช้งานได้ในทุกๆโอกาสเลย เพชรที่ประดับเห็นเป็นเม็ดขาวแล้วก็เล่นไฟดีไม่บอดนะครับ ข้างในเนี่ยก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยครับ โดยรวมของชิ้นงานเกินราคาบอกเลยว่าราคานี้คือถูกมากๆ ได้ไพลินเห็นเป็นเม็ดแล้วก็ไพลินไม่ได้จิ๋วเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วกัน นะครับว่าจะได้หน้ากว้างของแหวนไพลินประมาณไหนนะครับ อันนี้ใส่เทียบกับหน้านิ้วต้นเห็นไหมฮะ ตัวไพลินเนี่ยเห็นชัดเลยไม่เล็กจิ๋วเลยนะครับสำหรับไพลินแล้วก็สีสวยมากๆ ส่วนขนาดสามารถที่จะปรับเพิ่มขนาดได้นะครับ เพิ่มขนาดละ สามร้อย บาท ลดขนาดให้ฟรี งานดีๆนะครับ กับแหวนน่ารักแบบนี้ได้ไพลินสวยๆ ในราคาเบาๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้เหรียญพระโสธรกรอบนาค กรอบนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญพระพุทธโสธร สองห้าสามเจ็ด น้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับ สิบหนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัม หน้ากว้างของจี้ สองจุดเก้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท งานสวยมากๆนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีกรอบนาคอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ไม่แตกร่อน แล้วก็องค์หลวงพ่อโสธรที่เป็นเหรียญเนี่ยลวดลายคมชัด แล้วก็อยู่ในกรอบกันน้ำ จี้แบบนี้สามารถที่จะใส่บูชาติดคอได้เลยนะครับ บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย ขนาดกำลังเห็นชัด จะบูชาเองหรือว่าจะซื้อนะครับ ฝากเป็นของขวัญให้กับคนที่พี่ๆรักก็ได้เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ลวดลายขององค์พระพุทธโสธรเนี่ย คมชัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง งานสวยสมบูรณ์แล้วก็กรอบดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบเรียบๆ เน้นโชว์นะครับ ความสวยงามของเหรียญแบบเต็มๆ ซี เอฟ นะครับ ต่างหูตุ้งติ้งกระดิ่งเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ประดับเพชร ยี่สิบหก เม็ด รวม สิบสาม ตัง ความยาวตั้งแต่ห่วงจนถึงตุ้งติ้งล่างสุด สี่ เซนติเมตร ราคาขายเบาหวิวเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท น่ารักจริงๆสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ ความน่ารักเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวตุ้งติ้งกระดิ่ง กระดิ่งเพชรนะฮะ เขาจะมีเสียง เอ่อ เสียงของเขาเนี่ยจะเบาๆ แล้วก็ดูไพเราะน่าฟังมากๆเลยสำหรับตัวตุ้งติ้งนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยมีความหวานลงตัวสภาพดี ห่วงแขวนนะครับ ที่เป็นห่วงด้านบนเนี่ยก็ได้ห่วงทองใหญ่นะครับ ก็คือแน่นหนาแข็งแรง แล้วก็ตัวตุ้งติ้งขนาดกำลังดีแบบนี้ เห็นไหมฮะ ขนาดเทียบขนาดกับติ่งหู มองระยะใกล้กัน เห็นไหมครับ ตัวตุ้งติ้งเนี่ยก็คือกำลังสวยแล้วก็ห่วงของเขาเนี่ย เอ่อ เป็นงานที่ถือได้ว่าเป็นงานจิวเวลรี่ที่ดีมีคุณภาพมากๆเลย มองระยะไกลก็เห็นชัดนะครับ แล้วก็ระยะของตุ้งติ้งกำลังสวยแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูห่วงทองลายดอกไม้เพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดศูนย์สี่ กรัม ประดับเพชร หกสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต หน้ากว้างนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุ้มมากมายสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยมากๆ ดีไซน์จะทำนะฮะ เป็นแบบเรียบๆ ก็คือตัวเรือนของเขาจะเหมือนห่วงนะครับ แล้วก็มีการฉลุลวดลายเป็นลายดอกไม้ ส่วนเพชรที่ประดับดอกไม้เนี่ย ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็ตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้เลยฮะ สำหรับชิ้นงานแบบนี้ การใส่เนี่ยก็ใส่ง่ายๆ เขาจะเป็น แบบมีแป้นนะครับ ซึ่งแน่นหนาแล้วก็สมบูรณ์มากๆสำหรับตัวชิ้นงานนี้ เรามาดูขนาดกัน ขนาดเวลาใส่ขึ้นหูเห็นไหมครับ มองระยะไกลเห็นชัดไม่เล็ก เข้ามาใกล้ๆก็เห็นนะครับ ถึงประกายของเพชร แล้วก็ตัวดีเทลของชิ้นงานเนี่ยมาแบบเต็มๆ เหมาะกับการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะซื้อแล้วได้ใช้ในทุกๆโอกาสเนี่ยถือว่าคุ้มนะฮะ ใส่ทำงานก็ดูเรียบร้อย ใส่ออกงานก็ดูหรูด้วย เพราะว่าลายของเขาสวยครับ สร้อยคอทองคำประดับห่วงพลอยหลากสีนะครับ ตัวเรือนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบหนึ่งจุดหกเจ็ด กรัม ประดับด้วยเพชรสีดำ แล้วก็ตัวพลอยเนี่ยจะมีหลายชนิดนะครับ เป็นทับทิมพม่า แล้วก็แซฟไฟร์มาดากัสการ์หลากสี ความยาวของสร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ราคาขายเพียง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับตัวสร้อยคอเส้นนี้นะครับ ดูดีเทลของเขาก่อน เขาจะเป็นสร้อยเอ่อทองคำนะฮะ แล้วก็จะนำมาร้อยนะครับ คั่นด้วยตัวเอ่อเป็นห่วงพลอยนะครับ หลากสีหลากชนิด แล้วก็ตัวสายสร้อยเนี่ยขนาดของเขาก็กำลังดี เป็นขนาดที่กำลังโชว์นะครับ ความสวยงามของตัวสร้อยแบบเต็มๆเลย ไม่ว่าจะใส่นะครับ เฉพาะสร้อยแบบนี้ เห็นไหมครับ หรือไว้ใช้ใส่กับ จี้นะครับ จี้ประดับหรือจี้บูชาเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้เลย ความสวยของสร้อยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นลายพิเศษ ลายที่น่ารัก แตกต่างไม่เหมือนใคร เทียบขนาดใส่กับตัวต้นนะครับ ก็จะได้ความยาวประมาณนี้ แต่พี่ๆน่าจะตัวเล็กกว่าต้น เพราะฉะนั้นระดับความยาวของเขาก็จะลงมาอีกนิดนึงนะครับ กำลังสวยเลย สร้อยเส้นนี้มีดีเทลที่ติดที่แตกต่าง ใส่ยังไงก็ไม่เหมือนเพื่อนแน่นอน ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนปูเพชรงานเก่านะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองเคงานเก่า น้ำหนักรวมอยู่ที่ ห้าจุดสองแปด กรัม ประดับด้วยเพชรกุหลาบจำนวน ยี่สิบ เม็ด รวม สิบเก้า ตัง ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท น่ารักมากๆสำหรับแหวนงานเก่าที่เป็นแหวนปูชิ้นนี้นะครับ ตัวปูเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็ตัวส่วนที่เป็นกระดองจะถูกประดับด้วย เพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่านะครับ ตัวเพชรก็ระยิบระยับดี แล้วก็ก้านแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้ครับ เป็นงานเก่าแท้ๆนะฮะ แล้วก็ความสวยของเขาเนี่ยถูกส่งต่อผ่านกาลเวลามามีคุณค่านะครับ แล้วก็มีความพิเศษของชิ้นงานที่เป็นลักษณะของงานเก่า ตัวปูนะครับจะใส่เพื่อความสวยงาม แล้วก็ยังใส่เอ่อเอาเคล็ดอีกด้วย คนไทยแต่โบราณนะคะ มีความเชื่อว่าเอ่อเครื่องประดับที่เป็นสัตว์โดยเฉพาะเป็นปูเนี่ยจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ชิ้นงานนี้นะครับ ขนาดของหน้าแหวนเนี่ยก็เป็นขนาดแบบเห็นชัด ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย พี่ๆนะครับที่รักแล้วก็หลงไหลในงานเก่า แหวนปูน่าสะสม กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ จี้หยดน้ำเพชรลูกโลกงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองเคงานเก่า น้ำหนักรวม สี่จุดสี่ศูนย์ กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะ ในส่วนที่เป็นเพชรตรงห่วงเนี่ยจะเป็นเพชรเกสร หนึ่ง เม็ดขนาด สาม ตัง แล้วก็ตรงกลางนะครับ เม็ดกลางสุดจะเป็นเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับ หนึ่ง เม็ด ขนาดประมาณ สิบห้า ตัง นอกจากนี้ยังประดับนะฮะ ด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับอีก ยี่สิบสี่ เม็ด หน้ากว้างของจี้ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สี่จุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายเบาหวิวดังขนนกนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคาดีจริงๆ น่ารักมากๆ สำหรับงานเก่าชิ้นนี้นะครับ เก่าแล้วก็ราคาเบา แต่ว่าก็มีคุณภาพ พี่ๆดูขนาดกันก่อน ขนาดนะฮะ เวลาเทียบกับลำตัวเห็นไหมครับ ไม่เล็กเลย ขนาดกำลังสวย แล้วก็ชิ้นงานของเขาเนี่ยมีดีเทลนะครับ มีลวดลายที่ ละเอียดแล้วก็ใช้เพชรถึงสามชนิด เพชรเกสร เพชรลูกโล่ แล้วก็เพชรซีกมาประดับประดานะครับ แล้วก็สลับสับหว่างกันแบบลงตัว งานดีๆแบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับพี่ๆที่รักงานเก่าโดยเฉพาะงานเพชรซีก ซี เอฟ นะครับ แหวนมรกตแถวเรือนเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ กรัม ประดับด้วยมรกตแซมเบีย สาม เม็ด ประดับเพชร สี่สิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดสองห้า กะรัต ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายนะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยใส่เต็มหน้านิ้วแล้วก็พี่ๆนะครับที่รักแล้วก็ชื่นชอบงานมรกต วงนี้เป็นอีกหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งวงเลยที่น่าพิจารณามากๆ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะดีไซน์ออกมาแบบเรียบหรูแล้วก็มีดีเทล ด้านข้างจะมีการทำเป็นลวดลายนะครับ ลายสานที่ด้านข้างแล้วก็จะใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟข้างในของเพชรก็สะอาดใช้ได้มาประดับ ตัดขับกับตัวเรือนสีทองได้อย่างลงตัวครับ แล้วความโดดเด่นของชิ้นงานเนี่ยก็คือจะใช้มรกตแซมเบียหลังเบี้ยนะครับ สีเขียวเฉดสีประมาณนี้เลย สามเม็ดเนี่ยก็คือมีความโดดเด่นของสีสันนะครับ แล้วก็ยิ่งอยู่บนตัวเรือนสีทองแบบนี้ใส่เต็มหน้านิ้วแล้วก็ดูดีมากๆ ไม่ว่าจะ หยิบมาใช้งานนะครับ แบบใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือในโอกาสพิเศษ เช่น โอกาสที่เราต้องไปงานใหญ่ๆนะครับ หรืองานที่เป็นทางการต้องไปพบปะกับผู้ใหญ่นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่แหวนวงนี้เนี่ยใส่ออกงานได้เต็มหน้านิ้วแล้วก็แหวนทรงนี้ช่วยปรับรูปนิ้วเราให้ดูเรียวงามด้วย ซี เอฟ ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่วันนี้นะครับมาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อของมารับสินค้ากันที่หน้าร้าน หน้าร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ เจ เจ MALL ชั้นหนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทำการทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่ได้ไปไหนมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง ในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตเช่นเดิมแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย